พู่มะเหมี่ยวนะคะ ลูกเขาไม่โต เพื่อนบ้านเอามาให้ค่ะ นะคะ ก็มาหั่นเป็นชิ้นๆ เขาจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ เราก็กินกับน้ำปลาหวานก็ได้พริกกับเกลือก็ได้นะคะพอดีมีน้ำปลาหวานอยู่ นี่คือใบของชมพู่มะเหมี่ยวค่ะ ที่บ้านมีต้นแต่ ไม่เคยออกเคยออกลูกก็ลอกกินหมด <laughs> น่ากินไหมคะ ของโปรดทีเดียวค่ะ เออเวลาเขาเขาออกดอกนะคะ เกสรเขาจะร่วงสีชมพูเนี่ยค่ะ เอาไปกินได้นะคะ ไปยำ ยำใส่หมูใส่กุ้ง หอม หอมซอยพริกซอยค่ะ บีบมะนาว ใส่น้ำตาลนิดนึง